สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ JVC นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูชื่อรุ่นกันนะครับว่า JVC รุ่นอะไรนะครับ นี่คือกล้องวิดีโอ JVC รุ่น GZ-MG645BAG นะครับ JVC GZ-MG645BAG นะครับคุณผู้ชมครับเป็นกล้อง ถ่ายวิดีโอความคมชัดในระดับ Full HD เลยทีเดียวนะครับ 19 นี้ครับสัญลักษณ์ของเขานะครับเขาเขียนบอกเลยว่า 1920x1080p ซึ่งก็คือ Full HD นั่นเองนะครับ Up Convert via HDMI นะครับถ้าหากว่าเราต่อด้วยสาย HDMI นะครับให้ความคมชัดในระดับ Full HD เลยนะครับตัวนี้ มีฮาร์ดดิสก์ในตัว 60 กิกนะครับคุณผู้ชมครับสามารถถ่ายนะครับอัดวิดีโอต่อเนื่องจากตั้งแต่ 14 ชั่วโมงถึง 75 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับมี One Touch Export นะครับสามารถต่อสายอัปโหลด ขึ้นสู่ YouTube ได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ Optical Zoom 35x นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ยังคงเก็บไฟนะครับตัวนี้ ใช้งานได้ดีทีเดียวตัวนี้เป็นออโต้เลยนะครับหน้าเลนตัวปิดเลนถ้าเราเปิดเครื่อง นี่หน้าเลนเปิดอัตโนมัตินะครับเอาละครับผมจะลองเปิดเครื่องนะครับนี่ครับ ลองเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็หน้าเลนก็เปิดออกอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลอง record นะครับคุณผู้ชมโอ้โหความคมชัดตัวนี้ เห็นแตกต่างเลยครับกับ Sony ตัวเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้ Full HD นะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่ม Record นะครับปุ่มสีแดงๆปุ่มนี้ผมจะทดสอบนะครับ Record ปึ๊บนี่ครับดังติ้งขึ้นมานี่มีสัญลักษณ์สีแดงๆตรงนี้ขึ้นคำว่า Record ก็แสดงว่า Record แล้วซูมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับซูมปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับซูมเข้าซูมออกได้ สบายเลยครับเครื่องแจ่มจริงๆครับคุณผู้ชมครับซูมเข้าซูมออก เยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับถ้าเราหยุด record เราก็กดอีกทีหนึ่ง ปั๊บเนี่ยครับ เมื่อเราจะดูนะครับคุณผู้ชมครับก็กดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะมีคำว่า play นะครับ ตัวนี้มีสาย HDMI มาด้วยนะครับ มันขึ้นมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็กด play ตรงนี้ได้เลย touch screen เช่นกันนะครับตัวนี้ กดปุ่ม play ได้เลยนะครับขออภัยนะครับไม่ใช่ touch screen นะครับ เป็นปุ่มโอเคตรงนี้นะครับแต่สัญลักษณ์ขึ้นเล่นตรงนี้นะครับเราอย่าไปกดในหน้าจอนะครับไม่มีผลต้องกดคำว่าโอเคตรงนี้นี่ครับกดโอเคนะครับ ขออภัยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ไม่ใช่ touch screen นะครับแต่โซนี่เมื่อสักครู่ touch screen แต่ตัวนี้ไม่ touch screen นะครับ
นี่ครับซูมเข้าซูมออกได้
นี่ครับคลิปที่เราดู
สบายเลยครับ เครื่องแจ่มจริงๆครับคุณผู้ชมครับซูมเข้าซูมออก เยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อ stop ก็กดปุ่มนี้ครับ
นี่ครับ ถ้าเรา
นี่ครับกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ
ปิ้งขึ้นมานี่มีสัญลักษณ์สีแดงๆ
กดปุ่มนะครับนี่ครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ มากดเป็นวิดีโอกลับคืนไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับ ก็กดจากปุ่ม play ตรงนี้แหละครับมันก็จะกลับไปที่โหมดการเล่นวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราปิดฝามันก็จะปิดอัตโนมัตินะครับหน้าเลนก็จะ ปิดเข้ามาอัตโนมัตินะครับตัวนี้ Full HD เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สภาพเครื่องนี้โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชมครับสวยกิ๊บเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สวยกิ๊บกิ๊บเห็นเห็นเลยนะครับคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยงามมากครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 5,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ